ว่าคนนั้นจะเอาของขวัญมาหรือไม่ได้ไปเอาของขวัญมาก็จะอยู่ในนี้สำหรับรายชื่อของทุกคนที่จะได้รับรางวัลพิเศษนะคะ ในโอกาสนี้ขอเชิญคุณพี่ไพบูลย์ยิ่งประเสริฐมาจับรางวัลให้กับพี่น้องเรานะ
เรียนเชิญท่านนายก
ขอเป็นรางวัลพิเศษอันดับที่3ก่อนนะคะ รางวัลอยู่ที่ไหนคะอยู่ตรงนี้เนาะ
เรียนเชิญ
ขอเป็น
ให้ท่านนายก
ใบที่พี่ไพบูลย์จะจับขึ้นมาครั้งนี้ขอเป็นรางวัลพิเศษอันดับที่3นะคะจับเลยค่ะ คนข้างล่างเลยค่ะ
ที่อะไรครับ พี่ไทย
คนที่ โชคดีในค่ำคืนนี้ได้รับรางวัลพิเศษอันดับที่3นะคะได้แก่ ตันตันลันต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 ัน
ดัง
คุณ อานิต ไวยทยวาส
ตัวอยู่ไหน ยินดีด้วยครับ
คุณอานิตไวยทยวาสค่ะขอเชิญค่ะขอเชิญด้านหน้าเลยค่ะ
คุณได้รางวัล เรียนเชิญด้านหน้าเวทีนะครับ
อันนี้เป็นรางวัลพิเศษนะคะสำหรับ พอค่าขนมนะคะ ให้พี่รอดขอรูปนะคะขอช่างภาพนะคะขอช่างภาพด้านหน้าเลยค่ะมอบเลยค่ะมอบเลยว่ะมอบเลยค่ะ ผ่านไปแล้วนะคะสำหรับคนที่โชคดีในวันนี้นะคะยังไม่จบค่ะยังไม่จบค่ะยังเหลืออีกนะคะสำหรับเป็นรางวัลพิเศษอันดับที่2ค่ะต้องขออนุญาตนะคะสำหรับใครที่ลงไปหลายใบนะคะใครที่เขียนคูปองแล้วก็ลงไปหลายใบถ้าเจอ
ครับโชคดีปีใหม่นะ
ชื่อซ้ำขออนุญาตแคนเซิลนะคะขอให้รางวัลไปทั่วถึงกับทุกคน ถ้าเจอชื่อซ้ำอันเดิมขอยกเลิกนะคะขอเป็นชื่อใหม่จับใหม่นะ อันดับต่อไปจะเป็นรางวัลพิเศษอันดับที่2ค่ะ ขอเชิญใครมา โต๊ะกำนันกลับไปแล้ว
ตัวแทน ใช่ไหม
งูไก่ค่ะงูไก่ค่ะ
เรียนเชิญครับครูไก่
อันนี้เป็นรางวัลพิเศษอันดับที่2นะคะคนข้างล่างเลยค่ะคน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 เลยค่ะคนคนเลยค่ะ คนคนเลยค่ะ โอเคค่ะ ออกมาแล้วสำหรับผู้ที่โชคดีในค่ำคืนนี้
แต่
รางวัลพิเศษอันดับที่2นะคะ ด้านหลังได้ยินไหมคะได้ยินชัดเจนไหม
ได้ยินไหมครับทุกคนทุกท่านได้ยินไหมครับ
อยากได้ไหมคะ อยากได้รางวัลไหมคะ ใครอยากได้รางวัลส่งเสียงเลยค่ะ สำหรับรางวัลพิเศษลำดับที่2นะคะผู้ที่ได้รับคือ ตัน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 
ตัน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 
นายนิรันดร์ศรีชูค่ะ
นะคุณนิรันดร์ศรีชูเรียนเชิญครับท่านอยู่ในโอ้
อยู่ไหมคะ อ๋ออยู่ค่ะ
ยินดีด้วยครับ
ขอเชิญมารับรางวัลเลยค่ะ
โชคดีปีใหม่นะครับ ของเล็กน้อยผู้สว ก็ถือว่าขอบคุณครับ
ยังไม่หมดนะคะยังไม่หมดยังมีอีกอยากได้ไหม อยากได้ไหมคะ รางวัลพิเศษอันดับที่1นะคะวันนี้ก็ต้องบอกว่าพอค่าขนมไปได้สักเดือนหนึ่งนะถ้ากินกันอย่างประหยัดประหยัดหน่อย
วันละบาทเดี๋ยวมาอาจารย์
นะ โอเค คนที่จะมอบรางวัลก็ขอเชิญพี่ไพบูลย์ละกันนะคะประธานในพิธีในวันนี้นะคะ
เรียนเชิญท่านนายกครับ
รางวัลพิเศษอันดับที่1นะคะได้รับการสนับสนุนจากบริษัทอายาลาเพนเน็ตนะคะซึ่งเป็นบริษัทที่พี่กรณ์ทำธุรกิจอยู่นะคะก็ให้การสนับสนุนมาเพราะรู้ว่าพี่กรณ์จะมา สังสรรค์กับชุมชนตำบลตะค่าก็ท่านก็เลยสนับสนุนรางวัลพิเศษมาให้นะจับเลยค่ะ
ได้เลย เรียนเชิญครับ
พี่คนลึกๆหน่อย คนลึกๆโอเคค่ะ
ไม่ ให้พี่กรจับ
โอเค
โชคดียัง
ได้มาแล้วนะคะรางวัลพิเศษลำดับที่ 1นะคะ
โชคดียังใครเอ่ย โชคดียังใครครับ
ว้าวได้ผู้ที่โชคดีในค่ำคืนนี้แล้วและเชื่อว่าใครที่โชคดีในค่ำคืนนี้จะต้องโชคดีตลอดปี 2568 แน่นอนค่ะ ผู้ที่ได้รับรางวัลพิเศษอันดับที่1ได้แก่ คุณสุธิตาแหวนทองคำค่ะ
เรียนเชิญครับท่านมาไหม
ใครคะ ว้าว
มาพิธีกรโลโชคดีปีใหม่ครับ
โชคดีปีใหม่ค่ะ
ถ่ายรูปหน่อยครับถ่ายรูปหน่อยได้500 บาทนะครับท่านโชคดีปีใหม่ วันนี้
อีกลูกค่ะโอเคค่ะ
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ กิจกรรมสนุกสนานสำหรับค่ำคืนนี้นะแล้วก็เชื่อว่าทุกคนที่มาในงานนี้พวกเราจะเจอกันแบบนี้ทุกๆปีดีไหมคะมีงานเลี้ยงทุกปีดีไหมคะ
ดีครับ ดีครับ
ปีหน้าต้องเป็น20โต๊ะดีไหม
ส่งเสริมผู้สว
ค่ะ
ให้มีกำลังใจ
ปีนี้เราจัดได้10 กว่าโต๊ะนะคะแต่เชื่อว่าปีหน้าพวกเรารวมพลังกันสร้างความสามัคคีกันแล้วก็ให้ความร่วมมือกันแล้วอย่าลืมอุดหนุนผลิตภัณฑ์ของชุมชนตำบลตะค่านะคะถ้ามีญาติมีงานขาวดำซึ่งเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วเป็นสัจธรรมของชีวิตอยู่แล้วนะคะเราก็แนะนำกันว่าเฮ้ยที่ตำบลตะค่าเรามีผลิตภัณฑ์อยู่นะแทนที่เราจะไปเสียเงินให้กับแม่ค้าที่เขาเอาเปรียบเราค้ากำไร ได้กำไรจากเราไปเราก็เอาตรงนั้นนะมาสนับสนุนกับชาวบ้านพวกเราเองนะให้เงินมันสะพัดอยู่ในชุมชนของเราดีไหมคะดีไหมดีไหมทุกคนดีไหมคะ ต่อไปนี้ทุกวัดในอำเภอบางปะมาต้องใช้ดอกไม้จันทร์ของชุมชนตำบลตะค่า ได้ไหมคะทุกคนได้ไหม ได้ไหมคะ โอเคค่ะสำหรับคืนนี้พี่กรณ์ฝากไว้เท่านี้นะคะขอบคุณค่ะ
ฟังเสียงเพราะๆพูดเพราะๆแล้วเดี๋ยวฟังเสียงร้องเพลงบ้าง
คุณยิ่งประเสริฐมาจับรางวัลให้กับพี่น้องเรานะ
เรียนเชิญท่านนายก
ขอเป็นรางวัลพิเศษอันดับที่3ก่อนนะคะ รางวัลอยู่ที่ไหนคะอยู่ตรงนี้เนาะ
เรียนเชิญ
ขอเป็น
ให้ท่านนายก
ใบที่พี่ไพบูลย์จะจับขึ้นมาครั้งนี้ขอเป็นรางวัลพิเศษอันดับที่3นะคะจับเลยค่ะ คนข้างล่างเลยค่ะ
ชื่ออะไรครับ
คนที่ โชคดีในค่ำคืนนี้ได้รับรางวัลพิเศษอันดับที่3นะคะได้แก่ ตันตันลันตันตันตัน
ดังแต่
คุณ อานิต ไวยทยวาส
วันนี้อยู่ไหน ยินดีด้วยครับ
คุณอานิตไวยทยวาสค่ะขอเชิญค่ะขอเชิญด้านหน้าเลยค่ะ
คุณได้รางวัล เรียนเชิญด้านหน้าเวทีนะครับ
อันนี้เป็นรางวัลพิเศษนะคะสำหรับ พอค่าขนมนะคะ ให้พี่รอดขอรูปนะคะขอช่างภาพนะคะขอช่างภาพด้านหน้าเลยค่ะมอบเลยค่ะมอบเลยว่ะมอบเลยค่ะ
หน้าเลย ตรงๆอ่ะ
กูไก่ค่ะกูไก่ค่ะ
เรียนเชิญครับครูไก่
อันนี้เป็นรางวัลพิเศษอันดับที่2นะคะคนข้างล่างเลยค่ะคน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 เลยค่ะคนคนเลยค่ะ คนคนเลยค่ะ โอเคค่ะ ออกมาแล้วสำหรับผู้ที่โชคดีในค่ำคืนนี้
แต่
รางวัลพิเศษอันดับที่2นะคะ ด้านหลังได้ยินไหมคะได้ยินชัดเจนไหม
ได้ยินไหมครับทุกท่านได้ยินไหมครับ
อยากได้ไหมคะ อยากได้รางวัลไหมคะ ใครอยากได้รางวัลส่งเสียงเลยค่ะ สำหรับรางวัลพิเศษลำดับที่2นะคะผู้ที่ได้รับคือ ตัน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 
ตัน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 
นายนิรันดร์ศรีชูค่ะ
นะคุณนิรันดร์ศรีชูเรียนเชิญครับท่านอยู่ในโอ้
อยู่ไหมคะ อ๋ออยู่ค่ะ
ยินดีด้วยครับ
ขอเชิญมารับรางวัลเลยค่ะ
โชคดีปีใหม่นะครับ
มองกล้องเลยนะคะ
ของเล็กๆน้อยผู้สว ก็ถือว่าโชคดีครับ
คนหานานแล้วต้องละให้ได้เลยนะ หลายๆอย่างนะที่ได้ไปก่อนเลยนี่ตำบลตะค่า ไปมอบโชคให้
โอเค
โชคดียัง
ได้มาแล้วนะคะรางวัลพิเศษลำดับที่ 1นะคะ
โชคดียังใครเอ่ย โชคดียังใครครับ
ว้าวได้ผู้ที่โชคดีในค่ำคืนนี้แล้วและเชื่อว่าใครที่โชคดีในค่ำคืนนี้จะต้องโชคดีตลอดปี 2568 แน่นอนค่ะ ผู้ที่ได้รับรางวัลพิเศษอันดับที่1ได้แก่ คุณสุธิตาแหวนทองคำค่ะ
เรียนเชิญครับท่านมาไหม
ใครคะ ว้าว
มาพิธีกรโลโชคดีปีใหม่ครับ
โชคดีปีใหม่ค่ะ
ถ่ายรูปหน่อยครับถ่ายรูปหน่อยได้500 บาทนะครับท่านโชคดีปีใหม่ วันนี้
อีกลูกค่ะโอเคค่ะ